ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะเข้าป่าไปหาผลไม้มาให้เจ้าพี่นะเพคะ
ได้จ้ะรีบไปรีบกลับนะรีบมานะ
เพคะเจ้าพี่สัญญานะเพคะว่าถ้าเกิดว่าหม่อมฉันไม่กลับมาห้ามหนีไปไหนเด็ดขาดเลยนะเพคะ
ได้เลยพี่จะไม่หนีไปไหนเลย
อย่าตามคนนี้ไปไหนนะเพคะ
ไม่เราไม่เคยไปไหนเลย
นี่
จริง
เดี๋ยวหม่อมฉันจะรีบไปแล้วรีบกลับนะเพคะ
พี่เบิร์ดครับรับรางวัลด้วยครับ อะไรวะ
สอนสิงห์
ไม่ได้กับเขาเสือกตาดี
จะไปไหนแล้วพี่คะ พระพี่นาง
เดี๋ยวพี่จะเข้าป่าไปหาผลไม้ในระหว่างที่พี่มาอยู่ที่นี่ฝากดูแลเจ้าพี่สุภสิทธิ์อย่าให้เจ้าพี่ไปไหนเด็ดขาดเลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงนะพี่ค่ะกระหม่อมฉันจะดูแลเสด็จพี่สุภสิทธิ์จนกว่าพระพี่นางรัญญาจะกลับมา
ขอบใจมากจ้ะ
เออจะให้ ไอ้เปียก หรือว่า น่ะไอ้พาราไดซ์ตามไปเป็นเพื่อนก็ได้นะพี่ค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
ชื่ออะไรนะ
ชื่อนี้ดีแล้วชื่อนี้ดีแล้วชื่อนี้เลยนะ แต่นี้แหละไอ้เบลมึงด่ากูไม่ได้แล้วล่ะ อ่าพาราไดซ์ขอบพระทัยที่ประทานชื่อนี้ให้ มึงจะทุบจะตี จะตบกูเนี่ยจะตบพาราไดซ์เนี่ยมึงก็ดูด้วยนะ ขอบพระทัยพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันไปนะเพคะเจ้าพี
เดี๋ยวกูตั้ง
่
รีบกลับนะ
ชื่อใหม่
เพคะเดี๋ยวฉัน
ก่อนไปขอกอดทีเถอะ
อ่านี่กอดกันไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเสด็จพ่อกินราเมงเสร็จยัง โอเคโอเคโอเค
หม่อมฉันไปนะเพคะเจ้าพี่
ไปเถอะจ้าไปเถอะจ้าจ้า
ระวังตัวด้วย
ฝากด้วยนะจ๊ะ
อรัญญาไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจะดูแลให้ เอ้ยเสด็จพ่อออกได้แล้ว พ่อเสร็จแล้วครับ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
รัก
สวัสดีทั้งสองทั้งสามด้วยฮะ
ได้องุ่นมาเสวยนะพี่ค่ะ
นี่พอเดินตามหา แต่ว่าไม่เห็น
ไปกินอะไรมาปากมันแผลบลง
กูว่าลูกจะเพ่นอันนี้พ่อ เจ้าสาวมาหา อยู่หน้าเรือนหอ
ปากมัน
เจ้าสาวมาหา อยู่หน้าเรือนหอ ตามลูกอาจนท้อหมดท่า
น่าจะอิ่มมาแหละ
หรือสุภสิทธิ์ จะคิดสั้นๆกูว่าจะหนีวัน
ราเมง
วิวาห์ ตามหาสุภสิทธิ์ไม่รู้ว่าป่าชนิดไปอยู่ไหน
เอ้าเสด็จพ่อ
อ้าวสุภสิทธิ์ลูกพ่อ
ถอยพระโคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เจริญสุขเถอะลูกเจริญสุข
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเสด็จพ่อฮาจิบัง
กับบอกให้ออกฉากนี้กูก็ไปกินราเมงรอมึงกันที่
มันต้องออกตั้งแต่ฉากเมื่อกี้แล้ว
อ๋อขอบคุณครับ
มัวแต่นั่งกินเนี่ย
ขอบคุณครับ เสด็จพ่อมา
ทำไมเสด็จพ่อมาถึงกลางป่าเลยนะพี่ค่ะเสด็จพี่
ก็ใช่นะสิ
ขอบคุณนะครับ
แสดงว่าต้องมีเรื่องสำคัญแน่ๆเลย
นั่นน่ะสิฟาบาท
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวฝากไปบอกราเมงด้วยนะอีกครึ่งเดือนตามไปกิน ขอบคุณครับ
มัวแต่ห่วงกินครับใคร
อะไรแววอะไรอยู่ครับ
ไม่เหมือนมีคนเรียก
เสร็จพ่อ
พี่แบงค์พี่แบงค์
พี่แบงค์ครับพี่แบงค์
เบลเบล
โอ้
พี่เบลพี่เบลคนนี้
สวัสดีครับ
เบลเบลเบล มึงฟังด้วยมีชื่ออรชรไหม
ไม่ดูปากดิถ้าเขาเรียกอันเนี้ยเบล แต่ถ้าเรียกช้อนต้องช้อน ปากจะเป็นงี้
ทำไมต้องทำปากอย่างนั้นน่ะ
เอาช้อนไงขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้นะครับผม
คุณแม่วนิดานะครับ
ขึ้นไปเลย
ไหนคนไหนทางไหนคะ
โน่นโน่นโน่น
ไหน
ที่อยู่ข้างบนน่ะมีตังค์ทั้งนั้นแหละขึ้นไปเลย
เขาให้จริงนะพี่ชอน
เออ
แล้วขึ้นบันไดเลื่อนทางไหนแกขึ้นเป็นป่ะบันไดเลื่อน
ขอบคุณนะครับรางวัลมอบกับน้องเบลนะครับขอบคุณ
เสร็จพ่อ
สุภสิทธิ์ลูกพ่อ
มาหากระหม่อมถึงที่นี่มีธุระอันใดหรือพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้เจ้าก็รู้ดี ว่าใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วแล้วที่สำคัญตอนนี้สหายรักเล็บสิงห์ ได้พาพระคุมันของเจ้า กลับสู่แผ่นดินของเราแล้วลูก
เสร็จพ่อ แต่ว่าเรื่องการแต่งงานน่ะ ลูกยังไม่พร้อมขอเลื่อนไปสักสองวันนะพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้นะลูก ยังไงก็แล้วแต่วันนี้เจ้าต้องกลับกับพ่อถ้าหากว่าเจ้าดื้อดึงเจ้าไม่กลับเจ้ากับพ่อเห็นดีกันลูก
เสด็จพ่อพะยะค่ะเดี๋ยวเสด็จพ่อล่วงหน้าไปก่อนเลยยังไงเสด็จพี่สุภสิทธิ์ก็จะตามไปทันที
ยังไงฝากด้วยนะพาพี่เจ้ากลับให้ได้นะลูกนะ
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
แล้วรีบตามไป
ไปแวะร้านตรงนี้นะ
เออ
นี่ร้านเนี้ยซื้อมีโกนหนวดโกนออกเถอะ
ก็มึงให้กูโกนแท้ๆไอ้เบล
เขียนเป็นหล่อมแหลมมากเลย หนวด
เสด็จพี่ เสด็จพ่อมาตามขนาดนี้แล้วยังไงเสด็จพี่เนี่ยก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ก่อนนะพะยะค่ะถ้าเสด็จพี่ไม่กลับเสด็จพ่อไม่ยอมแน่
ๆแล้วอรัญญาจะทำยังไง
ๆส่วนพระพี่นางอรัญญากระหม่อมฉันน่ะจะรออยู่ที่นี่และถ้าเกิดว่าพระพี่นางอรัญญากลับมาไม่เจอเสด็จพี่สุภสิทธิ์ จะให้กระหม่อมฉันบอกไปว่าอย่างไรดีพะยะค่ะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหากเมื่อใด ที่อรัญญากลับมาให้ทุกคนนะบอกไปว่า
พี่ไปทำธุระในเมืองรวบหัวรวบหางเจ็ดวันกลับ
อ้าว
คุณสลาม
มึงรู้ได้ยังไงเนี่ย
รู้สิผมลิเกประจำ ผมเล่นประจำ นี่ อย่างนะน้ารอแต่น้าเข้ามาเล่นที่นี่ไม่ได้เพราะอายุน้าเยอะแล้วเขารับแต่ลิเกหน้าอ่อนๆเนี่ย
เมียหน้าอ่อนลิเกหน้าอ่อนหน้าเหมือนพระอ้อมเด็ก
น่าจะแพ้พระอ้อมนะ
ถ้าอย่างนั้น ก็เอาตามที่เจ้าเบลมันบอกเลย
เสด็จพี่รีบไปเลยเดี๋ยวกระหม่อมฉันจะรอพระพี่นางอรัญญา
ฝากด้วยนะ
ถ้าเสด็จพี่แต่งงานเสร็จแล้วก็รีบกลับมาแล้วกันเนี่ยค่ะ
ได้เลยน้องพี่
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เสด็จสรุปแล้วราชบุตรสุภสิทธิ์ก็ต้องตาม องค์พระบิดาเทพ